อ๋ออันนี้ไม่จริงนะครับ เพราะว่าการอ่อนแรงแขนขาปากเบี้ยวพูดไม่ชัดเนี่ยเป็นอาการเริ่มต้นของโรคเส้นเลือดในสมองตีบหรือเส้นเลือดในสมองแตกนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่ารีบนำส่งโรงพยาบาล และได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีแล้วเนี่ยโอกาสที่คนไข้จะกลับไปหายเป็นปกติ หรือใช้ชีวิตประจำวันได้เนี่ยค่อนข้างสูงเลยครับ ไม่จริงนะครับ เพราะว่าอาการไข้เนี่ยเป็นอาการเริ่มต้นของภาวะต่างๆในร่างกาย เช่น ภาวะติดเชื้อ หรือภาวะการอักเสบอื่นๆ เราไม่ควรปล่อยไว้จนกว่าอาการเป็นหนักแล้วค่อยมาพบแพทย์ และในกรณีของเด็กถ้าเด็กมีไข้สูงเนี่ยจะทำให้ชักได้ เพราะฉะนั้นผมจึงแนะนำให้ถ้ามีไข้เนี่ยควรจะมาที่โรงพยาบาลให้ทีมแพทย์เราตรวจรักษาก่อนดีกว่าครับ จริงครับผม สิทธิ์ ยูเซป เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรกในการรักษาผู้ป่วยฉุกเฉิน เป็นการรักษาฟรีนะครับ สามารถเข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลไหนก็ได้ในประเทศไทยครับผม